สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเรามาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวคราวของวง Babymonster นะคะ ที่เรียกได้ว่า งานล่าสุดของน้องๆเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นงานที่ต้องไปขว้างลูก First Pitch นะคะ ของทีมเบสบอลดูซานแบร์ที่ประเทศเกาหลีนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยนะคะก็ได้ แต่งตัวนะคะในธีม เดียวกันค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ มีการใส่เสื้อทีมเดียวกันแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยใส่หมายเลขคนละหมายเลขค่ะทุกคน จนแฟนคลับเนี่ยแหบมาแห่แซวว่าแหมน้องๆเนี่ยใบ้เลขเด็ดงวดนี้ใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะ โดยที่อาฮยอนค่ะใส่เสื้อหมายเลข 99 รามิใส่เสื้อหมายเลข 17 โรราใส่เสื้อหมายเลข 08 chiquita ใส่เสื้อหมายเลข 09 พาริตาค่ะใส่เสื้อหมายเลข 01 รุกะค่ะใส่เสื้อหมายเลข 03 แล้วก็อาสะนะคะใส่เสื้อหมายเลข 10 ค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยแห่เอ็นดูในความน่ารักของสาวๆในวันนี้ไม่ไหวนะคะ ก็คือวันนี้ผู้คนในสนามเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวแทนของหมู่บ้านนะคะในการขว้างลูกก็คืออาฮยอนนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ได้ตีลูกนะคะ ก็คือน้องรามิหรือน้องปลากระพงน้อยของพวกเรานั่นเองนะคะ ลีลาการตีแล้วก็การขว้างลูกเนี่ยนะคะ ถือว่าทำได้น่ารักแล้วก็ดีสุดๆไปเลยนะคะ จังหวะที่ขว้างลูกเนี่ย ก็เป็นอาฮยอนค่ะ แล้วก็ คนที่ต้องตีลูกเนี่ยก็คือรามินะคะ แต่ว่าเป็นการโชว์ตีค่ะนะคะ ก็เลยทำให้ ไม่ต้องตีลูกจริงนะคะ ในระหว่างที่กำลังเชียร์เกมเนี่ยนะคะ สาวๆก็ทั้งขายสวยขายขำกันไปเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ามีการเต้น challenge เพลง Drip ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนคะ ระหว่างที่ตีลูก pitch ball นะคะ คือมีการเปิดเพลง Batter Up ของวง Babymonster ด้วยค่ะ ซึ่ง เพลงนี้เนี่ยนะคะ แฟนคลับก็แห่แซวว่าตั้งใจสร้างมาเพื่อ งานนี้ใช่ไหมนะคะ ซึ่งมันเป็นเพลงที่เหมือนกับมีท่าเต้นนะคะ Batter Up เนี่ยเหมือนกันขว้างลูกนะคะ pitch ball แล้วก็มีการมองดูลูก pitch ball อะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นท่าที่แบบว่าโอ้ใช่เลยนะคะ ใช่เลย ซึ่งก็ถูกใช้ ในการเปิดงานวันนี้ด้วยนะคะ ตอนที่อาฮยอนเนี่ยกำลังขว้างลูก pitch ball แล้วก็น้องเนี่ยนะคะ เป็นผู้ตีก็คือรามินั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าทำถึงทำดีสุดๆเลย แถมในระหว่างการแข่งขันเนี่ยก็ยังมีการเต้น challenge เพลง Drip ด้วยนะคะ เด็กๆก็มีความสุข happy enjoy กันมากเลยค่ะ และที่คนเข้าไปแซวกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ชมกันเยอะมากก็คือ กล้ามหน้าท้องของอาฮยอนค่ะที่สร้างเรื่องมากๆเลยนะคะ ก็คือ น้องเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีวินัยมากๆ แล้วก็ เรียกได้ว่าดูแลตัวเองดีมากๆ แถมเนี่ยการซ้อมเต้นแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ก็คือใช้พลังงานเยอะสุดๆเลยทำให้น้องๆเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าแต่ละคนก็หุ่นดีโดยเฉพาะอาฮยอนของเรานะคะ ที่กล้ามหน้าท้องแน่นมากจนคนแห่แซวว่าโอ้โหเหมาะต่อการเป็นผู้ขว้างมากๆเลยอะไรแบบนี้นะหุ่นนักกีฬาอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าพอหลังจากที่ขว้างลูกเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็ ไปรับประทานอาหารที่ตัวเองชอบกันนะคะ ก็คือจนแฟนคลับแห่แซวกันค่ะว่าโอ้โหนี่คือเด็กกำลังโตใช่ไหม เด็กๆทุกคนเนี่ยนะคะก็มากินรามยอนเอยไก่ทอดเกาหลีเอยน้ำโค้กโคลาเป๊ปซี่อะไรต่างๆเอยนะคะ คือแบบว่า มีคนเข้ามาแซวน้องๆค่ะว่า1นาทีกินไปแล้ว5อย่าง เด็กกำลังโตก็แบบนี้แหละ อะไรแบบนี้นะคะ คือน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการกินที่ไม่ห่วงสวยเลยนะคะ ทุกคนกินแบบว่ามีความสุขแล้วก็ enjoy มากๆเลย ก็เลยทำให้แฟนคลับนะแห่เอ็นดูเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินไก่ทอดไปโพสท่าไป ไม่ว่าจะเป็นการกินรามยอนไปเชียร์ กีฬาไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าน่ารักสุดๆเลย แถมนะคะ เรายังได้เห็นภาพแท็กกุ๊กไลน์ก็คือสองสาวจาก ประเทศไทยนะคะ น้อง chiquita กับน้องแพรเนี่ยอยู่ในเฟรมเดียวกัน แล้วก็เรียกได้ว่ามีการสัมภาษณ์นะคะ แท็กกุ๊กไลน์ของเรา เรียกว่าน้องๆสองคนเนี่ยเป็นขวัญใจของพี่ๆ เหล่า บรรดานะคะ นัก คนที่เข้ามาดูอะค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ก็ มีเฟรมร่วมกันเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ แฟนคลับก็จะฟินค่ะ เพราะว่าเป็นสาวสวยจากประเทศไทยที่เป็นตัวแทนอยู่ในวงนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับวง Babymonster ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราขอจบการอัปเดตข่าวคราวไปเพียงเท่านี้ค่ะ